โอเค ปลูกไว้เยอะ ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ต้นไม้ตายหมดเลย ทั้งฟูทั้งไข่ไข่ตายหมดเกลี้ยง เออเดี๋ยวมาปลูกใหม่หมดเลยก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดต้นไม้ไปด้วยเนี่ย เพราะว่าซอมบี้มันจะได้เดินสะดวกนะครับ จะได้เดินมาหาเราได้สะดวก เพราะว่ามันเกิดไปตามทั่วต้นไม้ไง พอเกิดตามทั่วปุ๊บ ผมก็ ต้องไปตัดต้นไม้ทิ้งแล้วก็ล่อมันมานะครับ ที่ผมได้สัญญากับลุงไว้นะครับ ว่าให้ผมนั้นต้องไปทำไอเนี่ย ให้ผมนั้นให้ดวงอาทิตย์ให้กับลุงยี่สิบดวงนะครับ ต้องทำตามที่ลุงบอก ได้กล่องลุงก่อน เอ้ย กล่อง เอ้ย กล่องนี้ปะ เออ ตอนนี้ลุงแกนอนอยู่ใช่ไหม นี่เปิดดูซิ โอ้ เนี่ยเหรอ วอลนัทกลิ้งในร่างธรรมดา วอลนัทกลิ้งในร่างเชอรี่บอม วอลนัทใจแอน โอ้โห เอาจริงดิ โอเค เดี๋ยวผมขอวางก่อนก็แล้วกัน ให้ลุงก่อนแล้วกันนะ วางก่อน วางก่อน เดี๋ยวค่อยมาดองทีหลังนะครับลุง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ทั้งหมด สิบเจ็ด ไข่อีกสามดวง เดี๋ยวค่อยไปหาให้ลุงแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปปลุกวิลเลเจอร์คนหนึ่งก่อน เออ สวัสดีครับผม เฮ้ย ปลุกกันไหมตอนนี้เนี่ย ขอมาแลกของหน่อยครับผม อ๋อ โอเค ได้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  อ่า ตอนนี้เราสามารถปลดล็อก ต้นไม้ของด่าน สระน้ำตอนกลางคืนได้แล้วนะครับ นี่ ก็ต้องไปเล่นสระ ก็ต้องไปเล่นด่านนะสระน้ำกลางคืนอีกอะ <laughs> ต้องเล่นด้วยเหรอ ไม่ต้องเล่นหรอกมั้ง เดี๋ยวขอเอาตัวแรกก่อนละกันนะ ตัวแรกก็เป็นนี่ฮะ เป็นแม่เหล็ก ผมขอมาห้าตัวก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีแต่ซอมบี้ใส่เกราะใส่กระมังเยอะไปหมดเลย จะดูดไหม นี่ไง เฮ้ย นี่ไงทุกคนดูด ดูดบันไดจากบอนัสไป วางไว้แถบนี้แล้วกันนะ นี่ เอาดูอะไรอีกอะ อ๋อ ดูของวอลนัทตัวนี้ เอาไปกินเลยนี่ กินกันได้เยอะ อันนี้กินกันกินกันนะ ทุกคนต้องมีคู่รักหมด ไม่มีตัวไหนไม่มี นะครับ ในวันวาเลนไทน์ ตัวผมก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs> วู้ จุ๋ม โอเค จุดไฟ อ้าว นี่ ทำ damage ไฟนะ ข้างหลังมีเหรอ โคมไฟราคาหนึ่งร้อยเหรอ ถ้าเป็นจริงๆมันราคาเจ็ดสิบห้าไม่ใช่เหรอโอ้ minecraft นี้เอาเปลืองงบประมาณแฮะ ไหนดูวางไฟสิ ปึ๊บ นี่สว่างมากกว่าเดิม ตามจริงอ่ะไฟมันต้องวางที่ที่มีควันเนาะ แต่นี่มันไม่มีควันอ่ะ มาน้องเห็ด นี่ครับน้องเห็ดมาแล้ว อุ้ย น้องน่ารักอ่ะ น่ารักมาก ระวังดาว ดาวฝั่งนี้อ่ะ ดาวรูปร่างเป็นไงดาว ดูดาวหน่อย งอ หุยน่ารักอ่ะ ตามจริงเราสามารถลากน้องได้โดยที่ไม่ต้องใช้พวกขุดดินนะแค่เราเอา เรือมาแล้วก็ลากน้องไปแค่นี้เอง นะครับ อ้าว อยู่ตรงนู้นนี่หว่า ให้ดาวให้ดาวอะดาวจัดการหน่อย จัดการได้ไหมนู่นเนี่ย โอ้ยเจ้า ครับเรามาดูนี่กันเถอะฮะฟักทองเอ้า นี่ไงทุกคน damage ดาวเห็นไหม ดาวกระจายน้ำ อุ้ย โอเคแล้วก็วางอย่างนี้ นี่ครับฟักทองป้องกันเอาไว้ นะเฮ้ยดูดีอ่ะมอนี่ทำมาดีมากเลย หู เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หอกใคร ใครเป็นเจ้าของ โอ้โห จะโดนกูหรือเปล่าวะเนี่ย ตายฟะ มานี่มามานี่มาอืม ชอมเปอร์อ่ะฉันให้นายป้องกัน เดี๋ยวไว้ตรงนี้อีกจุดหนึ่งกับ เราวางอ่ะวางแฝงด้วยอ่ะ มันจะได้แบบสว่างสว่างซอมบี้จะได้ไม่เกิด เพชรนี่ โอ้ นี่แหละก็มาเป็น sniper อ่ะไว้ตรงนี้ อ่ะแฝงไฟด้วย ส่วนนี้ก็ไปไว้สำหรับตัวชอมเปอร์ นี่เรียบร้อยอีกนะอ๋อ pea shooter ฝังหัว pea shooter ฝังหัวสามารถยิงหน้าแล้วก็ยิงหลังได้ไว้ตรงนี้นี่เขาดูฟงหน่อยโอเคฟงหน้าร่างธรรมดาฟงหลังหน้าโกรธขมิว <laughs> อุ้ยน่ารัก แล้วเราเอาไปวางในหมู่บ้านวิลเลจเจอร์อีกสักหนึ่งตัวดีกว่าเนาะจะได้ป้องกันได้ครับ เฮ้ยนี่นายวางต้นอะไรเหรออ๋อนี่เป็นต้นของ pea shooter ฝังหัวก็สามารถป้องกันได้ยิงหน้ายิงหลังได้ครับโอ้อย่างนี้ก็ป้องกันได้ดิ ใช่ฮะผู้ผู้ทุกคนมี pea shooter หนึ่งตัวกับเจ้าฟูหนึ่งตัวใช่ไหมงั้นผมให้ไปเลยอีกหนึ่งตัวนี่สามารถยิงหน้ายิงหลังได้โอ้หน้าตาดูดีอยู่วะเนี่ยใช่ฮะสามารถป้องกันซอมบี้ได้ครับทุกคนทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ โอเค โอ้อ้าวไงหวัดดีพ่อหนุ่มอ๋อหวัดดีครับหวัดดีครับผมเออเออนายนายได้เปิดกล่องฉันใช่ไหมใช่ครับผมได้เปิดกล่องอะผมไม่เอาเอาดวงที่ไปวางไว้ตั้งสิบเจ็ดกว่าอันนึงขาดอีกสามอันนะฮะอ๋อก็ขอบใจมากๆเลยนะหากนายให้ครบแล้วนายก็เอาไปเลยนะสามชุดน่ะอ๋อได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับ วันนี้มากินไก่บ้างหน่อยดีกว่ามา เดี๋ยวขอไปฆ่าไก่แล้วฆ่าอะไรเพิ่มด้วย เออมันพอจะมี mod ซอมบี้ไหมผมอยากจะลองเล่น mod ซอมบี้ดูแบบซอมบี้บุกโลกอะแล้วเราก็ไปเตรียมเสบียงของไว้ข้างในอย่างเงี้ยเออนี่น่าเล่นน่ะอยากลองอะมันมีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมก็ไปหา mod ดูอีกทีแล้วกันนะ ไก่ของเรานั้นก็ต้องมีมันกับแครอทด้วยโอเคที่นี่โอเคผมเห็นเน้นเขาเน้นมันเฉยๆนะ เน้นมันทอดแล้วก็ไก่ แต่ถ้ามีสเต็กกับเฟรนช์ฟรายเงี้ยน่าจะดีเนาะแต่ว่าน่าเสียดาย mod ผมมันไม่ได้เต็มอะไรขนาดนี้ไงมันได้แค่เท่านี้เฉยๆอะมาแล้วตัวหลังคาแม่เหล็กดูดเลย นี่ ดูดมาได้แล้ว แต่ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือมันโดนยิงไปแล้ว ยิงจนแตกอะ หวัดดีเพื่อน Enderman นี่มาแล้วมาแล้ว ทุกคนพร้อมยิง Enderman โอเคมาแล้วอู้ โดนซอมเบอร์งับกินทีเดียว <laughs> อย่าฆ่าพวกเราเลยนะขอร้องละโอ้น่าไม่ได้ฆ่าหรอกฆ่าแค่ไม่กี่ตัวเองพอดีฉันต้องการ อยากกินไก่ นะพวก โอเค ย่างไก่ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งลองนะครับหาหาอะไรเติมท้องก่อนนี้ได้มาแล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้วนี่ไงไก่ กินหน่อยสิ ต้องเอาถ้วยมาแบ่งถึงจะกินได้เอา ไม่แบ่งได้ไหมอยู่คนเดียวอ่ะไม่ได้กินกันเป็นครอบครัวสักหน่อย ก็ได้อ่ะแบ่งนี่อู้ ว้าว กินหน่อย อือหืออร่อยอร่อย อือหือยำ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 ว้า ชีวิตนี่มีความสุขจังเลยเนาะ กินไก่ไปดูดาวไป เอาวิลเลจเจอร์คนนี้มา ทุบเตียงออกแล้วก็ ไปรับ มาเป็นเพื่อนหน่อย โอเคมา พอดียังอยากลองอะไรหน่อย จะลองของอะไรอีกหรอเดี๋ยวก็รู้นะมาเร็ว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  มาตามมาตามมาตามมา แล้วก็กดตรงนี้ทิ้ง มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวนะไปไหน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 อือหือเกือบไปแล้วไปคิดจะไปไหน อืมคิดจะไปไหนคิดจะไปไหน ไปเลย วู้ นี่ลงน้ำได้ถั่วถันท่วน <laughs> โอเคไปกันเลย เอ้าเดี๋ยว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  เราพาใครมาด้วยเนี่ย <laughs> น้อง มาทำไม เออน้องน้องพี่ว่าน้องลงดีกว่านะเรือพี่มันขับช้าน้อง ลงก่อนลงก่อนนะ เพราะว่าน้องเป็นไอ้นี่ไงเป็นเหมือนปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึกมันก็ต้องแบบ ไม่ใช่ปลาหมึกเดี๋ยวเขาเรียกว่าเป็นรากใช่ไหมรากน้ำอ่ะอืม พอมีรากมันก็เลยช้าไงเวลาขับเรือ อันนี้ต้นอะไรโอ้ยแตงโม เยี่ยม เอาแตงโมไปปลูกด้วยครับ ระฆัง มา เอ้ยเดี๋ยวผมขอดูการออกแบบมา การออกแบบบ้านของ หมู่บ้านป่าดงดิบก่อนนะ เออเขาเอาไม้ไว้เขาเอาไม้ไว้ด้านนอกเขาไม่ได้เอาไม้หันทางประตูกับทางกระจกนะ เอาไม้หันไปทางนี้เหรอ มันก็ดูดีอยู่นะ อืม ส่วนบ้านหลังคาก็เอาแบบ ทรงแบบ ทรงกลวมทรงรวมมันไม่ได้ทรงเหมือนทรงเราไง ออกแบบดีเนาะเออเดี๋ยวผมจะลองไปทำดูดีกว่านะใน หมู่บ้านแมสดำของผมนะครับ เอาละชุดเกราะ พร้อม ชุดเกราะพร้อมดาบพร้อม แล้วก็ โล่พร้อม โอเค ซื้อมาพอนี้กับ ธนู นะครับ Ender Pearl อ๋ออยู่นี่ไง Cherry Bomb สอง นี่ไงมีของครบเลย อันนี้ครับเป็นระดับเลเวลผมเอาแบบเลเวลเลเวลระดับสูงเลย มาเรา Plants vs Zombies พร้อมแล้วนะสำหรับฝึกครั้งใหญ่ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน พวกโจรมันจะมาบุกบ้านเราไม่รู้มาตรงไหนวะ นะ ถึงเวลาแล้วเตรียมพร้อมไม่ดี เหมือนมาจากด้านขวา ไม่ก็ด้านหลัง คือมาจากด้านหลังเห็นแล้วแล้วแล้ว ดีดีครับรออะไร ให้ต้นไม้ยิง ยิงพวกมันเลยพวกเรา เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยสี่ อุ้ยอย่าเหยียบนาฉัน อืม เฮ้ยนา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  เอ้ยด้านนี้ด้านนี้ ไป เอ้ย อย่า เฮ้ยอยู่นี่เฟ้ย อยู่ทางนี้อุ้ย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  เอาไปกิน เลย อุ้ย นาพังไม่เป็นไรปลูกใหม่ก็ได้อือ เฮ้ย โอ้ อ้าวธนูหมด เฮ้ยสมุด enchant enchant อ๋อเป็น enchant ดาบ ไม่น่าใช่เพราะมันมี enchant ทนทานด้วยอุ้ย enchant นี่มันหายากอยู่เนี่ยแบบรวมอะ ทางนี้ เฮ้ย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 ดู เอ้ย เฮ้ย ถ้าเราให้ชอมเปอร์กินจะเป็นยังไงเนาะ เอ้ย นี่ตายไปฟ้า มาดิเอ้ยอืม มีมีพวกมีพวกที่ไม่ไม่ไม่มีนี่ไม่รู้ไม่ชี้มาด้วย ฮัลโหลแม่มดมาทางนี้สิ ดูยิงไฟฟ้า โอ้ยตอนนี้แม่มดปวดแสบปวดร้อนแต่ไม่เป็นไรแม่มดมียากันไฟ <laughs> โอ้ยเอ้ย เอ้ย หึ อีกฝั่งนึงเหรอ เฮ้ยอยู่ฝั่งขวาฝั่งขวา เอ้ย เอ้ย เข้ามาดิมา มางี้มางี้โอเคระเบิด <laughs> เอ้ย เรียบร้อยเหลือแค่ตัวมันเดียวหัวหน้ามัน เอีย เอ้ย เย้ อ้าว ไม่มีใครจุดพลุให้เลยอ่านี่ไง โอ้ยขอบคุณมากเลยนะตอนนี้หมู่บ้านเราปลอดภัยแล้ววู้ฮู้ ลดราคาให้เลยสองเปอร์เซ็นต์หูยขอบคุณมากเลยลุง นี้ดีเลย หุยทุกคน นี่อันนี้อันนี้มันมีตอนไหนอ่ะ มันเป็นหน้ากากของนักวิ่งอ่ะนี่ไงนี่เห็นไหม เนี่ยหน้ากากหน้ากากชุดเกราะซอมบี้ชุดเกราะ โอ้แสดงว่าฆ่าด้วยเหรอแสดงว่ามันเริ่มจะมาเรื่อยๆเลยเนี่ย เอาลุงมาได้ไงอ๋อสวัสดีได้ข่าวว่าเอาว่านายปกป้องหมู่บ้านแห่งนี้เหรองั้นฉันเอาของลดราคาให้เลยนะ pickaxe ราคาเจ็ดบาทโอ้โหลุงใจดีมากเลยขอบคุณครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะอย่าลืมเอาดอกซากุระไปด้วยนะหมู่บ้านนายจะได้แบบดูอุดมสมบูรณ์ดีหน่อย โอเคครับลุงผมขอต้นซากุระหน่อย ได้เลยเลยอ่านี่ซากุระหนึ่งต้นนะอ่าเอาไปเลยครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับแหมลุงนี่ใจดีที่สุดแล้วเนี่ยแหมพูดเอาชัดเขินเลยเราก็ได้จากการโจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาปลดล็อกด่านบนหลังคาบ้านนะพวกก็พวกกะหล่ำปีกับข้าวโพดแล้วก็แตงโมนะครับผมไว้สำหรับ part หน้าแล้วกันเนาะตอนนี้ผมขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย